รับเข้าสู่รายการตื่นมาคุยค่ะ
อะไรหรอ
วันนี้เหลือกัน3คนบอสใหญ่ไม่อยู่อ่ะ
หนูว่าจริงๆเหลือแค่เราสองคนก็น่ารักนะคะพี่ยา
ก็โอเคนะ
ก็ดีนะคะไหนเราลองยืนคู่กันแบบไม่มี น้องครับพี่ขอน้ำ
ไปตรงนู้นก่อน
เอาน้ำส้ม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ต้องมีตัวขัด
อ๋อต้องมีตัวขัด
ผมเป็นตัวขัดใช่ครับผม
เอาเป็นตัวขัด
อ๋อ
เพราะว่าบอสวู้ดดี้ของเรานี่คือไม่ใช่ขัดอย่างนั้น
ตัวขัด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 
<laughs> เขาติดภารกิจ
ติดภารกิจ
เออ
มา
ไป
ใช
ไม่ได้
ไหนไป่ไหนเนี่ย
ไปเที่ยวไง
ไปเที่ยวแน่
ไป
ไปเที่ยว
เลย
เที่ยวเลย
นี่ไปเที่ยวหรือไปทำอะไรไม่รู้แต่ที่แน่ๆเนี่ยบอสใหญ่ของเรานะมีคำสั่งมาให้แจ็คกับกุ๊บกิ๊บด้วย
ไม่รู้พูดเล่นพูดเล่น ครับ
จริงเหรอคะ
จริงมีคลิปฝากมาด้วย
เขาเป็นใครมีสิ่งอะไรมาสั่งผม
นั่นไง
เขาจ่ายตังค์คุณไงครับผม
โอเคสั่งผมได้ผมไม่ว่าอะไรเขา
โอเค
อ่ะไปดูคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
ขอดูหน่อย ไหน
อรุณสวัสดิ์ครับธัญญาแจ็คแล้วก็กุ๊บกิ๊บนะฮะ โทษทีวันนี้ไม่สามารถไปจัดรายการได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ จะต้องเดินทางไปในที่ที่หนึ่งประเทศหนึ่ง มีคิวด่วนเข้ามา แต่ตอนนี้ยังจะไม่บอกว่าเป็นที่ใด มันเป็นสิ่งที่วู้ดดี้ใฝ่ฝันมานานมาก นะจนกระทั่งล่าสุดเขาเพิ่ง confirm มาว่าเราทำได้ก็ต้องบินด่วนนะครับ ยังไงก็ฝากรายการด้วยหนึ่งวัน และเดี๋ยววันจันทร์ จะมาเฉลยว่าเรา ผมวู้ดดี้อยู่ที่ไหน แล้วเจอกัน ฝากรายการด้วยแจ็คกับกิฟอย่าทะเลาะกัน ห้ามใช้คำหยาบ
โอ
ไม่ทันแล้วทะเลาะไปแล้ว
้
ห้ามใช้คำหยาบ
เมื่อกี้นี้ไง
ห้ามใช้คำหยาบ
ได้ยินไหมพูดกับเพื่อนอ้าว
กูรู้เอ้ยผมรู้
แท็กพูดกับเพื่อนดีๆสิคะ
ได้เพื่อนเอาวันนี้จัดแบบน่ารักแล้วกัน
น่ารักน่ารักแบบ
นะเพื่อนนะ
รักกันรักกันอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่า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 แหมไม่ได้เลยนะไม่ได้เลย
นี่อยากรู้เลยอ่ะวันจันทร์ถึงจะรู้ว่าไปไหนว้ายใครแม่เรียกฉันว่าแม่นะ
ว่าไงแม่ แม่ครับ เหมือนแม่เลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยน้องอย่ายุ่งกับแฟนพี่
เอ้ยอะไรวันนี้ยังไงครับพี่ยาครับ
ไปไหนไงเขาอยากเขา
อะไร
เมื่อกี้
ไม่
ไปไหน
พูดเลย
อยากรู้ไงว่าบอสใหญ่ของเราไปไหนเดี๋ยววันจันทร์จะมาเฉลย
อะ
เดี๋ยวว่ากัน
ใช่ใช่กิบก็อยากรู้เหมือนกัน
แต่
รู้ป่ะ
เขาไม่ยอมบอกเรา
ไปเที่ยวแล้ว
ไปเที่ยว
หนูว่า
ใช่
คิดว่าไปไหนเรามาทายกันดีกว่า
หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละไหนบอกว่าจะไม่อยู่
พี่ว่าต้องไปไหว้พระ
เฮ้ยแต่ต้องพูด
จริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไปไหว้พระเหรอ
ไม่รู้อันนี้เดาอัน
ไม่รู้อ่ะ
จริงเหรอไม่รู้
นี้เดา
เดี๋ยว
เหมือนกันเนี่ย
ไม่รู้
รอดูแล้วกัน
ถ้าคุณผู้ชมนะครับตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทันนะครับแค่กดปุ่ม subscribe นะครับผมตรงนี้เลยนะฮะคุณก็จะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้าครับ